ในระบบสุริยะหนึ่งในดาวเทียมขนาดเล็กที่โคจรรอบดาวเนปจูนมีเครื่องมือสีเทาขนาดใหญ่กำลังครอบครองมันอยู่ กล้องเล็งไปที่เรือรบขนาดใหญ่สองลำที่บินผ่านดาวพฤหัสบดี ในระยะไกลปี๊บปี๊บปี๊บทันใดนั้นไฟเตือนหลายดวงก็ปรากฏขึ้นบนเครื่องดนตรีขนาดใหญ่ จากนั้นสัญญาณก็ออกทันที ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ยานอวกาศผจญภัย ในอวกาศเข้าสู่โลกอย่างเงียบๆหลัวเฟิงออกจากโลกอีกครั้ง และเมื่อเขามาถึงดาวไบแลนเขาก็สั่งเครื่องมือสำรวจอวกาศหลายชุดทันที และติดตั้งบนดาวเทียมหลายดวง ในระบบสุริยะตรวจพบการมาถึงของกองเรือ อาณาจักรเว็กเซียฐานการอยู่รอดแห่งความหวัง เสียงเตือนเสียดหูดังก้องไปทั่วฐานยังชีพชั้นที่ 28 ทันทีทุกชั้น และทุกพื้นที่แผงไฟพลังงานที่เคยเปิดไว้ชั้นบนสุดของฐานยังชีพถูกนำออกไปทันทีหน้าต่างบานใหญ่ทุกบานถูกปิดโดยอัตโนมัติปิดลง และทางเข้าสู่ทางเดินที่สำคัญของฐานเอาชีวิตรอดเดิม ก็ถูกปิดอย่างรวดเร็วและอัตโนมัติ ทุกอย่างเข้าสู่ช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุด ชั้นที่ 12 ใต้ฐานผู้รอดชีวิต ครอบครัวของหลัวเฟิงครอบครัวของเทพสายฟ้า และครอบครัวของหมออาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่กว้างขวางแห่งนี้อย่างไรก็ตามแม้ว่า พวกเขาจะได้รับการปฏิบัติที่พิเศษเล็กน้อย เพราะหลัวเฟิงหงเทพสายฟ้าแต่พื้นที่ใช้สอย ต่อหัวมีเพียง 10 ตารางเมตรเท่านั้น นายท่านมิงอีออร์และมิงเอสไอชายที่แข็งแกร่งสองคนที่เหลือ โดยหลัวเฟิงรีบเข้ามาอย่างรวดเร็ว กองยานจักรวาลเกือบจะมาถึงโลกแล้ว ซูซินมองไปที่สมองส่วนเสริมในมือของเขาหลัวเฟิงส่งมาให้เธอ ความเร็วในการส่งสัญญาณของเครื่องมือคือความเร็วแสง ซึ่งเร็วกว่าทั้งสองตรวจพบเรือรบแต่คาดว่าอีก1 ชั่วโมงทางซ้าย และขวายานอวกาศของศัตรูจะมาถึงโลก ทุกคนในบ้านเงียบกริบ ฉันจะแจ้งให้หลัวเฟิงและคนอื่นๆทราบ ซูเซเอ็นรีบวิ่งไปที่ห้องใกล้ๆทันที ซึ่งมีหมวกกันน็อกเซ็นเซอร์จิตสำนึกที่ผูกไว้กับบัญชีนิรนามวินาทีเดียวกัน ฐานเมือง 23 แห่งใน 5 ประเทศหลักบนโลก และพวกเขาทั้งหมดทราบข่าวนี้ อันที่จริง พวกเขารู้อยู่แล้วว่ากองเรือของครอบครัวโนหลันชานจะมาถึงในอีก 3 เดือนดังนั้น มาตรการเตรียมการจึงได้เตรียมการไว้แล้ว เมื่อได้รับข้อมูลแล้วประเทศต่างๆ จะเริ่มดำเนินการอย่างรวดเร็วทันที เท่านั้นบุคลากรระดับสูงบนโลกยังคงกังวลมาก มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เมื่อเผชิญหน้ากับตระกูลสตาฟลีที่ทรงพลังในจักรวาลโลก ไม่มีอำนาจใดที่จะต้านทานได้ทุกอย่างสามารถตรึงไว้ที่หลัวเฟิง ซึ่งอยู่ห่างออกไปบนไบอันสตาเท่านั้น ไบอันสตาเป็นศูนย์กลางที่สำคัญของรัฐ ข้าราชบริพาร6รัฐ โดยรอบ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ประจำการอย่างเป็นทางการโดยอาณาจักรภูเขามังกรดำ จักรวรรดิภูเขามังกรดำอาศัยดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นหลักในการยับยั้งดาวบริวารทั้ง6ที่อยู่โดยรอบรวมถึงไบอันสตามีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก หนึ่งในโรงแรมริมทะเลหลัวเฟิง และทั้ง3คนเช่าบ้านเดี่ยวที่นี่ วันนี้เป็นวันที่ 21 กุมภาพันธ์แล้ว วันที่กองเรือตระกูลนอนยูแลนเชนมาถึงโลกอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่วันเทพสายฟ้ายืนอยู่นอกวิลล่ามองไปที่ทะเลด้านนอกขมวดคิ้ว ตอนนี้หลัวเฟิงยังไม่ทะลุระดับดาวฤกษ์จะสายไปจริงไหมถ้าอย่างนั้นเราทำได้อดทนยังมีหวังหงพูดเสียงเข้มหากลูโอเนียล้มเหลวในการทะลวงก่อนเวลาวิกฤตเขาทำได้เพียงส่งการสุ่มตัวอย่างและข้อมูลของโลกและอื่นๆไปยังอาณาจักรภูเขามังกรเพื่อรับรางวัลในกรณีนั้นกรรมสิทธิ์ของโลกจะเป็นของอาณาจักรภูเขามังกรเมื่อมันเป็นของอาณาจักรภูเขามังกรดำจากนั้นหลัวเฟิงหงเทพสายฟ้าก็ไม่สามารถแทรกแซงวิธีการจัดการกับโลกได้ความอดกลั้นความอดกลั้นความอดกลั้นเทพเจ้าสายฟ้ามีอารมณ์ดีแต่นานวันเข้าใกล้เวลาที่กองยานโนหลันซานมาถึงโลกมากขึ้น ถ้าความรู้สึกกดดันแบบนี้เป็นคนธรรมดาเขาคงจะบ้าไปแล้วด้วยความวิตกฉันไม่รู้ว่าหลัวเฟิงจะทะลุระดับเมื่อไหร่ หงหันศีรษะของเขาและผ่านหน้าต่างไม้โปร่งใสแปลกๆเขาเห็นหลัวเฟิงนั่งไขว่ห้างอยู่บนเตียง หลัวเฟิงซึ่งนั่งไขว่ห้างอยู่บนเตียงลืมตาขึ้นมันอาจเป็นความก้าวหน้าได้หรือไม่หงและเทพสายฟ้ารีบเข้าไปในห้องหลัวเฟิงลืมตาขึ้นเป็นคำเชิญการสื่อสารจากอีกซีกโลกหนึ่งหรือเปล่าบาบาตาเชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนจริงตลอดเวลาและสามารถรับข้อความได้แต่เพื่อส่งข้อความเขาจำเป็นต้องเข้าสู่จักรวาลเสมือนจริงอย่างมีสติเมื่อเขาเห็นพี่ชายสองคนที่อยู่ข้างนอกวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าคาดหวังหลัวเฟิงส่ายหัวไม่ฉันยังไม่ทะลุฉันเพิ่งได้รับคำขอสื่อสารจากโลกหงและเทพสายฟ้าตกใจเล็กน้อยทุกวันนี้ประเทศที่อยู่อีกซีกโลกจะไม่รบกวนพวกเขาง่ายๆฉันจะไปดู หลัวเฟิงหลับตาลงและสติของเขาก็เข้าสู่จักรวาลเสมือนจริงดาวเคราะห์สีฟ้าพฤติกรรมสองตัวกำลังผ่านชั้นบรรยากาศ ในห้องควบคุมของเรือประจันบานลำหนึ่งพูเลและสาวกส่วนตัวอีกสี่คนหัวเราะอย่างตื่นเต้นและเต็มใจขณะมองดูโลกที่สวยงามซึ่งปกคลุมด้วยเมฆและหมอกผ่านสถานที่เสมือนจริงในที่สุดก็มาถึงดาวเคราะห์ที่มีชีวิตนี้กว่า2 ปีของการบินระหว่างดวงดาวนั้นนานเกินไปศิษย์สายตรงทั้งสี่เหล่านี้มีสถานะสูงส่ง ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานและเดินทางข้ามดวงดาวอันน่าเบื่อหน่ายนานกว่า2 ปีเต็มการค้นพบเครือข่ายข้อมูลเครือข่ายดาวเคราะห์ถูกแฮ็กหน่วยสืบราชการลับในห้องควบคุมบุกเครือโลกอย่างรวดเร็ว และเรียนรู้ข้อมูลมากมายหน่วยสืบราชการลับนั้นไม่รู้ว่าเมื่อ3 เดือนก่อน โลกทั้งโลกได้ทำการกวาดล้างเครือข่ายนายกนางเจือนเหตุการณ์ก่อนหน้าของทีมผจญภัย ในอวกาศจุดสำคัญทั้งหมดบนอินเทอร์เน็ต จะถูกลบเป็นหน่วยข่าวกรองที่รับผิดชอบในการบำรุงรักษาหอคอยเทพสงครามที่ควบคุมทั้งหมดนี้ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่อว่าโลกมีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ 6,400 กิโลเมตรพื้นที่ผิว 510 ล้านตารางกิโลเมตรโดย 29.7% เป็นพื้นที่ดินและ 70.8% เป็นพื้นที่น้ำแรงโน้มถ่วงพื้นผิวของดาวเคราะห์ประมาณ 0.11 ความโน้มถ่วงมาตรฐานจักรวาลหน่วยจำนวนประชากรทั้งหมดของโลกนี้มีเกือบ 7,000 ล้านคนจำนวนผู้ทรงอิทธิพลบนโลกใบนี้หน่วยสืบราชการลับของเรือรบรายงานข้อมูลจำนวนมากอย่างรวดเร็วผมจะแจ้งข่าวดีให้อาจารย์ทราบชายหนุ่มรูปงามภูลา ออกจากห้องควบคุมและเข้าไปในห้องโดยสารแยกของตัวเองในห้องโดยสารพูลเชื่อมต่อจิตสำนึกของเขาอย่างรวดเร็วและเข้าสู่จักรวาลเสมือนจริงวิลล่า3ชั้นหรูหราในสวนผนังถูกปกคลุมไปด้วยดอกไม้ที่สวยงามในห้องที่เงียบสงัดห้องหนึ่งในห้องเงียบรออย่างเงียบๆหน้าจอปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาและหน้าจอก็ว่างเปล่าทันใดนั้นชายร่างกำยำหน้าเหลี่ยมหูแหลมก็ปรากฏตัวขึ้นบนหน้าจอดูเหมือนจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับภูลาอาจารย์ปุระทำความเคารพอย่างนอบน้อมนี่คือครูของเขาซึ่งเป็นปู่ของโบรนิเลนเชนและตอนนี้เป็นผู้เฒ่าร่วมสมัยของตระกูลนิเลนเชน ยุคนิเลนเชนผู้เฒ่าที่ค่อนข้างแหวกแนวแตกต่างจากคนในตระกูลอื่นๆที่ชอบศิลปะให้ความสำคัญกับมารยาทและอื่นๆนี่คือปรมาจารย์ที่โหดเหี้ยมในกระดูกของเขาและเขามีพลังมากกว่าปรมาจารย์รุ่นก่อนใช่ยูเคอร์โนหลันชานพยักหน้าเล็กน้อยมองภูลาด้วยหางตาคุณไปถึงดาวดวงนั้นแล้วหรือยังครับอาจารย์ภูลากราบบังคมทูลว่าดาวดวงนี้ชาวดาวดวงนี้เรียกว่าโลกใช่หรือไม่โลกยูเคอร์โนหลันซานพูดซ้ำสองครั้งวางตัวด้วยบูลูโอคนก่อนไม่ได้รับการติดต่อจากเขาเป็นเวลา3 เดือนเต็มแม้แต่ผู้อาวุโสสูงสุดก็ไม่สามารถติดต่อได้ หากคุณแต่ต้องเขาคงตายไปแล้วอย่าประมาทในตอนนั้นโบรนิวแลนเชนไม่ตอบสนองในตอนแรกและครอบครัวนิวแลนเชนก็ไม่ได้ให้ความสนใจแต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อปรมาจารย์ทั้งสองไม่ได้รับอนุญาตให้โทรหาครอบครัวโนหลันซานเริ่มสงสัยว่านาบูหลัวอาจตายไปแล้วทุกอย่างเป็นไปตามแผนยูเคนนิวแลนเชนพูดด้วยเสียงต่ำคุณรวบรวมข้อมูลจำนวนมากบนโลกโดยเร็วที่สุดและสุ่มตัวอย่างด้วยบันทึกการบินพิกัดระหว่างดวงดาวข้อมูลจำนวนมากและมาตรฐานตัวอย่างเราสามารถสมัครกับอาณาจักรภูเขามังกรมได้อย่างรวดเร็วและซื้อโลกนี้โดยตรงและวางไว้ภายใต้ชื่อสกุลของเราเมื่อถึงเวลาจะตรวจสอบและศึกษาโลกนี้ได้อย่างไรใช้เวลาของคุณครับอาจารย์ปุระเอ่ยอย่างนอบน้อมไปอยู่เคอร์นู่หลันซานกล่าวปิดการสื่อสารพูลริตาของเธอเล็กน้อยข้อมูลการสุ่มตัวอย่างผู้รสติออกจากจักรวาลเสมือนจริงและกลับสู่โลกแห่งความจริงมีผู้คนมากกว่า 10,000 ล้านคนอาศัยอยู่บนไบอันในโรงแรมใกล้ทะเลในเมืองที่พลุกพล่านน้ำทะเลที่เชี่ยวกรากพุ่งขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าและลดลงครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งหงส์และเทพสายฟ้านั่งไขว่ห้างบนชายหาดรออย่างเงียบข้างหลังพวกเขาในบ้านที่เงียบสงบหลังนั้นหลัวเฟิงนั่งไขว่ห้างอยู่บนเตียงทั้งร่างของเขานิ่งเงียบราวกับท้องทะเลแต่หัวใจของเขากระวนกระวายอย่างมากการบ่มเพาะร่างกายโดยทั่วไประดับที่1 ถึง 3นั้นง่ายที่สุด ระดับ 4-6 นั้นยากกว่าระดับ 7-9 นั้นยากกว่าระดับ 9 ทะลวงไปสู่ระดับชีวิตใหม่ยากที่สุดลูโอเฟงเนื่องจากแกนกลางเป็นโพรนูคลีอัสดังนั้นวิญญาณจึงไม่มีขีดจำกัดขีดจำกัดคือร่างกายของมนุษย์โลกนี้ร่างกายของเขามาถึงระดับที่ 6 แห่งดวงดาวแล้วและเขาสามารถทะลวงจากระดับที่ 6 ไปสู่ระดับที่ 7 ได้ความยากลำบากจะต้องทะยานขึ้นหลัวเฟิงติดอยู่ในสิ่งกีดขวางสุดท้ายเขารู้สึกอยู่เสมอว่าต้องฝ่าไปให้ได้แต่เขาก็ไม่สามารถฝ่าไปได้ตระกูลโนหลันชานมาถึงโลกแล้วเป็นไปได้ไหมจำเป็นจริงๆไหม ที่ต้องใช้เส้นทางที่สองเพื่อทำให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดบนโลก การอพยพครั้งใหญ่ของประชากรเกือบ 7,000 ล้านคนและเกือบทั้งหมดมีจำนวนน้อยกว่าประชากรระดับดาวเคราะห์และพวกเขาไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของจักรวรรดิเลยพอฉันเจอพ่อค้าทาสและปล้นเขาฉันทำอะไรไม่ได้เลย เร็วเข้า อารมณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน ความปรารถนานั้น บูม จิตสำนึกของหลัวเฟิงคำรามในหูได้ยินเสียงคลื่นซัดเข้าหาชายหาดครั้งแล้วครั้งเล่าได้ยินเสียงหายใจของหงส์และเทพสายฟ้าที่ดูไม่สงบพอ และฉันยังได้ยินเสียง ติ๊กติ๊กของนาฬิกาจักรกลที่แขวนอยู่บนผนังบ้านภายใต้การชักนำความคิดอันทรงพลังโลกทั้งใบดูเหมือนจะใหม่ทั้งหมด มันแตกต่างออกไป หลัวเฟิงลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาฉันแตกต่างออกไป หลัวเฟิงพูดเบาๆ โลกก็แตกต่างเช่นกันหงส์และเทพสายฟ้าที่อยู่นอกบ้านหันศีรษะไปพร้อมกันหากพวกเขารู้สึกบางอย่างและมองเข้าไปในบ้านพี่ใหญ่ที่รอง หลัวเฟิงยิ้ม ตามฉันไปที่ธนาคารกาแล็กซี่